เด็กๆไม่ออกข้างนอก เดินวน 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 นะเอ อ่ะไปเดินวน เดินวนหาอะไรกันจ๊ะ เด็กๆฮะ หาอะไรกัน
ว่า ไม่เกินความสามารถเลยเผลอๆไม่กระโดดข้ามมาได้เลย
ทอง อะไรลูกงอนอะไร
แล้วครับอสุกะ กดกิ่ง
นี่ผอมลง
ใช่ของจริงปะวะ
ข้าวปลาไม่อยากจะกิน ผอมลง
ไม่ใช่อสุกะแล้ว
ไม่สง่าเลย
ไม่ใช่หรือเปล่า
อืม ผอมลง กินเยอะๆหน่อยลูก
เกมเหมือนหน้าตาจะเป็นอสุกะจริง
พูดถึงกินให้
จริงแหละไม่รู้ไม่เคยสิ่งชิป
อันนี้ก็เป็น
แล้วไฟบวกไป
ร่องรอยของการขัดเล็บนะคะ
อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวนะฉันจะยังกันไปอยู่นะไอ้
ร่องรอยของการขัดเล็บต้องทำใจนะคะ
คนก่อน
เลี้ยงเล็กแมวต้องมีบ้าง
ไอ้แต่ถ้าเดินเราสวัยแกเราสั่งอะไรให้มันยากๆแบบแก้แค้นเดียว สวัสดีครับผมมารับออเดอร์นะครับเอ่อขอเป็นมีแค่กาแฟร้อนกาแฟเย็นเหรอ ทำไมไม่มีชิลปาชิโน่อะขอเป็นกาแฟเย็นแล้วกันโอเคครับกาแฟเอเย็นไอซ์สื่อนะครับแค่นี้เหรอครับเอ้ยไม่แค่นี้บอกเลยขอเป็น
อร่อยไหมลูก อร่อย
เค้กมัทฉะด้วยโอเคมัทมัทฉะเค้กด้วยนะครับเค้กชาเขียวอันว่ารับเครื่องดื่มแล้วก็อาหารไฟบาร์นะครับสั่งเสร็จแล้วเหรอ
กินเยอะๆลูก กินเยอะๆนะ
ฉันยังไม่รู้จะสั่งอะไรดีอ่ะ
ซุปตาของแม่
เอ่อรอแป๊บนึงได้ไหมขอขอคิดก่อนก่อน
ทีก็มีอาหารเปียกให้เขา
เข้าใจเข้าใจเออสั่งนานไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็มี อาหารเม็ดด้วย
เนี่ยก็ ต้องสั่งยากๆนะจะได้แบบว่าชงยากหน่อยโอ้โหสมัยเราชงนี่โคตรยากเลย
กินลูกกิน กินเยอะๆนะ
มาถึงนี่แบบ นานแล้วนะไม่ได้เจอกันน่ะ ตั้งแต่จบมปลายใช่ไหมไม่ได้เจอกันเลยเป็นไง้
นี่ก็ทำหมันแล ว
นี่มาริใช่นานมากเลย
กินเยอะลูก
แย่จังเลยนะที่ไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยกันน่ะ ตอนมปลายเราสนิทกันมากเลย
ฝากกดติดตาม เด็กๆด้วยนะคะ
เร็ว
ฝากแม่ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ
ช่วงหลังมานี้นะ ฉันพยายามเรียนรู้จาก
โห คิตา ต้องไปทำความสะอาดหน่อยแล้วไปทำความสะอาด
แล้วเธอเป็นไงบ้างมาอยู่
กินแล้วไปทำความสะอาดนะลูกนะ
งานฉันก็ไปได้สวยเหมือน
วันนี้ยังไม่ได้เช็ดหน้าให้เลย
ก็เล็งๆใครไว้คนหนึ่งอยู่อ่ะ
อ่ากินเดี๋ยวแม่เช็ดหน้าให้นะ